สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BMG High ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพของท่านหญิง สนใจโทรสั่งซื้อมีระบบเก็บเงินปลายทาง และสามารถปรึกษาปัญหาภายในกับดร.รัน 062-597-8997
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่เลยคุณผู้ชมนะ BMG High นะคุณผู้ชมนะ
อืม
ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนฮอร์โมนในเพศหญิงเนี่ยนะฮะมันเป็นปัญหาที่สำคัญ หลายคนบอกว่ามันสำคัญยังไง ผู้หญิงถ้าฮอร์โมนทำงานผิดปกติ
อืม
คือน้อยผิดปกตินะฮะมันจะมีผลต่ออวัยวะภายใน โดยเฉพาะน้องสาวนะฮะโดยเฉพาะมดลูกด้วยนะฮะมดลูกเป็นตัวผลิตฮอร์โมน
อ่า
สิ่งแรกเลยก็คือมดลูกหย่อนคล้อยปวดท้องประจำเดือนนะฮะแล้วก็ตกขาวมามากผิดปกตินะฮะแล้วก็เกิดอาการคันในน้องสาวนะคุณผู้ชมนะฮะวิธีง่ายๆคุณผู้ชมนะต้องบอกไว้ก่อนก็คือการเติมฮอร์โมนแต่จะเติมยัง่ไงให้มันปลอดภัยเติมยังไงให้เรากลับมาสวยขึ้นเติมยังไงให้สามีกลับมารักเราเหมือนเดิมเพราะว่าหลายคนพอขาดฮอร์โมนไปปั๊บผิวแห้งแก่ฝ้ากระหน้าดำจุด้ด่างดำเกิดขึ้นเพราะฮอร์โมนทั้งสิ้นวันนี้เติมฮอร์โมนง่ายๆด้วยวิธีของธรรมชาติครับ
ค่ะ ใช อ่ะ อืม โอ อ่า ค่ะอย่าง BMG High ตัวนี้เขามีส่วนผสมมากมายเลยนะคะจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูกฟางเซนตังกุยโคเอนไซม์ Q10 หรือจะเป็นกวาวเครือสารสกัดจากทับทิมชาเขียวว่านสากเหล็กแล้วก็เปลือกสนของต้นมะริทามฝรั่งเศสค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกับโปรโมชั่นด้วยนะคะถ้าวันนี้คุณรับไปเลย BMG High ซื้อ1กระปุกแถมฟรีให้อีก1กระปุกเท่านั้นยังไม่พอยังแถมให้อีกนะคะกับ BMG Coffee ไปเลยอีก1กล่องในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,989 บาทเท่านั้นสนใจเนี่ยเขามีส่งแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะโทรมาได้เลย 062-597-8997 หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดร.รานก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ 062-597-8997 นอกจากนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ากาแฟที่เขาแถมไม่ใช่กาแฟไก่กาอาราเล่แต่ว่ากาแฟตัวนี้ได้รับการันตีเพราะเขาได้รับรางวัลใช่ไหมแม่
ถูกต้องนะมีรางวัลการันตีด้วยนะฮะสำหรับ BMG Coffee นะคุณผู้ชมนะรางวัลกินรีทองนะสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี
นี่เลย
2563 นะรับรองถึงคุณภาพว่าดีอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะนึกไม่ออกบอก BMG High นะคุณผู้ชมนะฮะ
หอมมาก
น้ำหวาน The Face นะถามแซบนะแฉคนอื่นไฮโซปลอมแต่ตัวเองยืมเงินชาวบ้าน5 ล้านใครอ่ะ
อุ๊ยไม่รู้ว่าใครเหมือนกันแต่ก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละเพราะช่วงนี้เขาก็มีประเด็นกับเนี่ยแหละค่ะอดีตสามีนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณน้ำหวานก็ออกมาชี้แจงแล้วล่ะว่าได้หย่ากับสามีดร.ณัฐไปแล้วเรียบร้อยนะคะเนื่องจากว่ามีสาเหตุของเรื่องผู้หญิงของฝ่ายชายเมื่อปีที่แล้วนั่นเองเท่านั้นยังไม่พอเห็นว่าวันนี้ดร.ณัฐเนี่ยก็จะออกมาประกาศนะคะว่าจะมีการเตรียมอธิบายชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ครั้งนี้ไม่ใช่การแถลงไม่ใช่การแฉแหกแดกดันแต่ว่าจะเป็นการตอบคำถามแล้วก็อธิบายเพื่อแสดงออกถึงตัวตนจริงๆวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะคะแต่ทีนี้ย้อนไปก่อนเมื่อ2วันก่อนหน้านี้เนี่ยคุณน้ำหวาน
อดีต
The Face ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง มีการโพสต์ข้อความผ่าน IG Story นะคะ บอกว่า never trust what you can only see even salt looks like sugar ซึ่งก็แปลว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น เพียงแค่เพราะขนาดเกลือยังดูเหมือนกับน้ำตาลนะคะ
อ
แล้วก็ทิ้งท้ายคำถามแบบแซ่บๆ
ื ม
บอกว่าเช็คที่ให้วันวาเลนไทน์เนี่ยจริงหรือเปล่า ข้อที่ 2 ก็คือบอกว่าคนอื่นเนี่ยเป็นไฮโซปลอม แต่มายืมเงินเพื่อนของน้ำหวาน 5 ล้านเพื่อไปดาวน์ซุปเปอร์คาร์
เอ้า
แฮชแท็กเพราะที่ผ่านมาก็เงียบและให้เกียรติมาตลอด และถ้าที่บอกว่าแมนพอก็น่าจะจบนะคะ อย่าสวิง ถ้าจะจบแบบนี้ยินดีมากค่ะ
อ๋อก็คือก่อนหน้านั้นหลังจากนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นน้ำหวานไปแถลงข่าวนะฮะ
ใช่แม
ว่ามีการยง่การหย่ากับดร.ณัฐเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดร.ณัฐก็เอากุ้งผัดสตอเนี่ยขึ้น
ถูก
IG Story
หิวข้าว
นะหิวข้าวนะคะมันก็เลยนี่แหละตอนนี้ก็เลยเป็นการมหกรรมสาวไส้ให้กากินกันแล้วนะฮะสาว้ไส้ให้กากินกันเรียบร้อยแล้วนะกาก็พร้อมน้ำลายหกแล้วนะคะว่าจะกินอันไหนก่อนขดไหนก่อนนะฮะ
ค่ะ โอ หมายถึงว่าเราเนี่ยเป็นกาใช่ไหมแม่
นะทุกคนเป็นกาหมดค่ะเรื่องภายในมุ้งเรื่องภายในเตียงเนี่ยทุกคนอยากจะรู้หมดนะว่าสาเหตุที่เขาเลิกกันเพราะอะไรนะฮะ
โอ้ ค่ะเออทำไมคนเราชอบอยากรู้เรื่องคนอื่นมากกว่าเรื่องตัวเองอะแม่
เรื่องตัวเองไม่น่าสนใจเรื่องของคนอื่นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องของคนอื่นมันแย่กว่าเรื่องเรา
หรอ อ๋อแล้วเราจะรู้สึกดีอย่างเงี้ยเหรอโอ้ดูชั่วร้ายมากเลย
เดี๋ยวรู้สึกดี นะฮะโอ้ยืม5 ล้านเลยใช่ไหมฮะเขายืมกันง่ายๆอย่างนี้เหลือ5
5 ล้านนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ล้านอ่ะกว่าจะกู้แบงค์ผ่านแบงค์มันเช็คแล้วเช็คอีกแล้วนี่ยืมกันง่ายๆดีจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องมายืมเราหรอกเนาะเพราะเราไม่มีให้ยืม
ไม่เข้าใจนะครับบางคนแบบคนรวยๆนะเวลาเขายืมกัน5 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน10 ล้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะแต่ว่าพี่เต๋องงตรงไหนรู้ไหมว่าเอ้ย
เออ ตรงไหนอะ
เวลาเราไปกู้แบงค์เนี่ยกว่าจะได้สัก5 ล้านกว่าจะได้สักล้านหนึ่งโอ้มันตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกโอ้โหเหมือนมันเช็คแล้วเช็คอีกเหมือนช่อง7อะ
มันยากเนาะ อืมค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
เช็คแล้วเช็คอีก
เช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกเนาะ
<laughs> โอ้ นี่ยืมมัน5 ล้านหนึ่งมันง่ายๆขนาดนี้ฝากยืมบ้างนะคะ อ่ะแสบตามไม่ไหวแล้วนะฮะแมทภีรนีนะเปลี่ยนสีผมใหม่นะเป็นสีแดงเพลิงเลยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าแซ่บสะใจมากจริงๆนะสำหรับสีผมใหม่ของคุณแมทภีรนีไปดูกันเลยนี่ เปลี่ยนจากผมสีธรรมดาธรรมดากลายเป็นสีแดงแซ่บๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าเพื่อนในวงการเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ออกปากชมว่าสวยกันมากมายเลย แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยได้ inspiration มาจากนางเงือกแอเรียลค่ะแม่
นางเงือกแอเรียลคืออะไรอ่ะ
นี่ไง เจ้าหญิงไงเจ้าหญิงดิสนีย์ไง
อ๋อ
นี่ไงเขาใส่เสื้อเป็นลายนี้ด้วยนะ
อ๋อเอาแล้วผมไม่พังเหรอ
สวย สวยมาก ก็
สีอย่างนี้ผมจะพังป่ะ
เขาน่าจะบำรุงดีแหละแม่
แล้วว่าการทำสีเนี่ยมันก็คือการทำลายผมนะ
อ๋อ มันต้องกัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดคนชอบเขาก็ไม่สนใจหรอกค่ะเพราะก็ถือว่าผมมันก็งอกขึ้นมาใหม่ได้
อ๋อ คือถ้าผมดำมากๆอย่างผมหนูเนี่ยมันต้องกัดเยอะมากใช่ไหมแม่
กัดเยอะมากเหมือนแม่เหมือนกันผมเส้นใหญ่
อ๋อ ต้องกัดเนาะ
แล้วต้องเป็นสีเข้มต้องกัดเยอะมากแล้วมันจะแสบหนังศีรษะด้วยนะคะเวลาทำไปครึ่งชั่วโมงก็ทรมานแล้วนะฮะ
โห โห มาสคาร่าเขาบอกว่าเขาเคยทำผมสีแบบแสบๆนี้เหมือนกันแม่เขาบอกว่าเขาอยากทำอีก
แล้ว เอาทำเลยค่ะ
ทำสีอะไรดีคะแม่
มาสคาร่าเนี่ยต้องทำโอ้ยสวยๆอย่างมาสคาร่าเนี่ยต้องทำสีเขียว
สีเขียวเลยอุ๊ยมันจะเหมือนอะไรอะแม่
ใช่ เขียวทุกชนิดนะ
หรอ
ใช่
อุ๊ยแบบแสบซวง
เคยดูเรื่องฮักไหมตัวที่มันแปลงร่างอ่ะ
อ๋อเคยดู <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอแม่
ตัวนั้นเลยแหละนะฮะ
โอ้
แต่ผมน้องแมทอันนี้พี่เต๋าไม่ได้ว่านะฮะมันก็คล้ายๆกับสีของอันนี้นะมิทริกอะ
ค่ะ
X-Men นะไอตัวที่แปลงร่างบ่อยๆ
อ๋อ <laughs> แต่มันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ไหมมันชื่อใช่ไหมมิทริกใช่ไหม
จำได้จำได้เคยเห็น
ที่มันแปลงร่างได้หลายๆคนน่ะสีเดียวกันเลยนั่นน่ะ
เออเออเออ แม่แล้วถ้าเกิดว่าทำงานในวงการเยอะๆอะมันทำได้นานไหมถ้าอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่อ่ะบางทีบางงานถ้าเราต้องเป็นดารานางเอกมันทำได้ไม่นานเพราะว่าผมสีผมมันต้องเข้ากับ character ของตัวละครแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำในงานในวงการเราทำงานปกติทำงานอยู่กับบ้านก็ทำได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดเราทำงานราชการอันนี้ก็ไม่ได้
อ๋อ เออก็จริงเนาะใช่ อื ม อ๋ออ๋อใช
อาจจะได้แค่นิ่ดนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันผิดกฎ
อืมอืมใช่ค่ะ
นะฮะ คุณผู้ชมนะฮะ 10Fight10 นะคะคู่สุดท้ายแล้วนะฮะเตรียมชมนะฮะรอถ่ายทอดสดพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมนะฮะก็คือรัศมีแขกับ X ใช่ไหมคุณ X ใช่ไหมฮะ
อ่าถูกต้องเลยค่ะแม่ขานี่เลยนะคะสำหรับนี่เลย 10 Fight 10 ค่ะหลายคนตั้งหน้าตั้งตานะรอดูวันจันทร์นะแม่วันจันทร์ที่ 21 ธันวาคมนะคะ
เขาบอกเสาร์นี้ไม่ใช่เหรอ
นางมัสคาร่าเขียนผิด
อ๋อเหรออีนี่เขียนของผิดตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อ๋อนางเบลอไงแม่ไม่รู้เบลออะไรเหมือนกันนะคะแต่ว่าคู่นี้ก็เป็นศึกระหว่างนี่เลยรัศมีแขนะคะปะทะเดือดกับพี่เอ็กซ์ทิตินานั่นเองค่ะถ่ายทอดสดนะวันจันทร์ที่
เออ อืม
11 ธันวาคมนี้เวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีรอดูได้เลย
เอ็กก็มีความกดดันเยอะ
ทำไมอะแม่
ถ้าไปต่อยแพ้รัศมีแขนี่ก็อายไปทั้งชีวิต
<laughs> ก็จริง
แต่รัศมีแขนี่เขาชิวๆไง
เออเออเออจริง
มาต่อยกับผู้ชายแล้วกูแพ้เพราะปกติกูก็โดนตีกูก็แพ้อยู่แล้ว
อุ้ย
<laughs> กูก็ไม่สู้ผู้ชายอยู่แล้ว
ปกติก็คือ
กูตัวใหญ่ก็จริงแต่ใจกูเป็นผู้หญิง
ยอม เอ
กูโดนต่อยเข้าไปขนาดนั้นคนก็สงสารแต่เอ็กนี่ห้ามแพ้นะ
อ ค่ะ ใช่เขากดดันนะ
กดดันคนที่กดดันไม่ใช่รัศมีแขนะฮะคนที่กดดันคือเอ็กทิตินันนะฮะเพราะแพ้ไม่ได้นะงานนี้นะฮะ
อืม ค่ะ แล้วแม่ว่าถ้า
ต้องเอาให้น็อกอย่างเดียว
ใครน็อกคะ
รัศมีแขต้องน็อกอย่างเดียว
ต้องน็อกอย่างเดียวเลย
เอ็กต้องต่อยรัศมีแขให้ฟุบลงกลางคางคาพื้นเลยอ่ะ
งั้นต้องบอกให้พี่รัศมีแขช่วยแบบว่ายอมยอมหน่อย
นะฮะให้รัศมีแขคุกวงในบ่อยๆ
เออ <laughs> พุ่งวงในเลยเหรอแม่
ไม่หรอกมันเอ็กกดดันนะอย่างเงี้ยเพราะว่าต่อยกับต่อยกับลูกสาวอ่ะ
เออ ใช
แล้วถ้าเกิดลูกสาวมันทนขึ้นมาล่ะ
่ เออ
ต่อยไอ้เอ็กต่อยยังไงรัศมีแขไม่ล้มอย่างเงี้ย
เพราะทรงเขาก็ดูอึดอยู่อะ
เพราะส่งพวกอ่ะนักมวยผิวดำอย่างเงี้ย
ใช่เขาอึดนะ
ใช่ไหมไมค์ไทสันอย่างเงี้ยก็ผิวดำเห็นไหม
จริงจริงจริงแม่
ผิวสักผิวสีทั้งนั้นแหละค่ะนักมวยเก่งๆบนโลกใบนี้
เออค่ะ
แต่รัศมีแขแต่ว่าโดนไฮโซแชมป์ตีเข้าไปก็ไม่ไหวนะ ไม่รู้คดีไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอเขามาอัปเดตอีกที
อัปเดตอีกทีนึงนะคุณผู้ชมนะฮะก็รอดูกันได้นะว่าแต่ว่าศึกคู่นี้มันไม่เหมาะสมกันหรอกถ้าถามพี่เต๋าอ่ะ
ค่ะ แล้วแม่ว่าถ้าให้เหมาะสมกับพี่รัศมีแขควรจะเป็นใครในวงการ
มันจะต้อง พี่มอริสเคได้ไหม
หรอโอ้ เนาะเนาะเขาดูแบบว่าดูไทยคล้ายๆกัน
แต่พี่มอริส แกก็อายุเยอะแล้วแกก็คงไม่ไหวอ่ะ
เออนั่นน่ะสิอายุมันต่างกันไง
อายุมันต่างกันอ่ะ
อืมต้องมาสคาร่าแล้วล่ะ
นะฮะ มัคคาร่าก็ไม่ได้เพราะมัคคาร่ามันข่วนอย่างเดียว
ทำไมอะ อ้าข่วนเป็นอย่างเดียวเลยเหรอคะ
มันข่วนเป็นอย่างเดียว
ว้า
มันทำอะไร แมวบ้ามันตัวขนาดนี้
<laughs>
หมีที่เต้นอยู่ที่ปอยเอ้ยที่เต้นอยู่ที่นี่ท่าขี้เหล็ก
ท่าขี้เหล็กนะแม่รับไปเลี้ยงที่บ้านไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเหรอแม่
หมีตัวนี้อารมณ์ทางเพศสูง
อุ้ยน่ากลัวนะอืม
น่ากลัว เดี๋ยวไล่ปี้ยามแถวหมู่บ้านฉันนะฮะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
<laughs>
BMG High นะฮะ
ค่ะ
ปัญหาของฮอร์โมนนะมันส่งผลจากภายในสู่ภายนอกนะครับภายในก็คือมดลูกหย่อนคล้อยนะครับปวดประจำเดือนนะแล้วก็มีอาการคันในน้องสาวนะฮะ
อืม
แล้วก็น้องสาวขยายตัวนะฮะแล้วก็มันจะส่งผลต่อภายนอกด้วยก็คือผิวพรรณนะฮะแก่เกินวัยหน้าดำหมองคล้ำฝ้ากระมากันเต็มริ้วรอยเกิดขึ้นนะฮะแก้ง่ายๆด้วยฮอร์โมนธรรมชาติครับ
อืม ใช่ค่ะสำหรับตัวนี้มีส่วนผสมมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูกฟางเซนตังกุยโคเอนไซม์คิวเทนกวาวเครือหรือจะเป็นสารสกัดจากทับทิมชาเขียวว่านสากเหล็กแล้วก็เปลือกสนของต้นมะริทามฝรั่งเศสค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ BMG High ซื้อ1กระปุกแถมฟรีให้อีก1กระปุกเท่านั้นยังไม่พอยังแถมให้อีกนะคะกับ BMG Coffee อีก1กล่องในราคาเพียงแค่ 1,989 บาทเท่านั้นสนใจเขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสนใจโทรเลย 062-597-8997 หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดร.รานก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 062-597-8997 นอกจากนี้กาแฟของเขายังได้รับรางวัลอีกด้วยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะเป็นรางวัลกินรีทองนะสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี
อืม
2563 รับรองถึงคุณภาพนะฮะว่าดีอย่างแน่นอนนะฮะนึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้นึกถึง
อืม ค่ะ
BMG High นะฮะช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะหลุดออกจากปากตัวเองไม่ได้มีใครทำไปหลุดเลยนะฮะโทรไปเล่าให้นักข่าวหัวใหญ่ฟังนะฮะว่าตัวเองถูกผัวบีบคอนะฮะสรุปว่าบีบจริงนะฮะ
อืม เอ้า
อ่ะเธอจะเป็นใครและผัวของเธอจะว่ายังไงและจะบีบต่อไปหรือไม่นะต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่นึงก่อนครับ
ค่ะ